เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะวันนี้เรายังคงอยู่ที่ร้าน Salada นะคะซึ่งอยู่ที่ตลาดบองมาเช่กับเทศกาลอาหารกินเจซึ่งเราก็มาเกี่ยวกับเรื่องของอาหารสุขภาพจริงแล้วไม่ได้เน้นไปว่าต้องเป็นเจหรอกอยากให้ทานอาหารสุขภาพกันตลอดทั้งปีไม่ใช่เฉพาะแค่เทศกาลกินเจแบบนี้นะคะวันนี้เราจะมาทานเมนูปอเปี๊ยะเห็ดกันซึ่งเป็นเห็ดเข็มทองด้วยนะคะรวมกับดื่มชาอูหลง กลิ่นมะลิเนี่ยนะคะซึ่งใส่ความหวานจากหญ้าหวานซึ่งหลายๆคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยมีปัญหามากเรื่องของการใช้น้ำตาลแต่ว่าการใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลนี้ถือว่าให้ความหวานทานอาหารไม่ทรมานและรู้สึกยังอร่อยกับอาหารอยู่ แต่ไม่ได้มีแคลอรี่แล้วก็ไม่ได้มีน้ำตาลที่ไปมีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า เครื่องดื่มแก้วนี้เหมาะกับช่วงบ่ายๆก็ถ้าเกิดว่าหลักทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่ามะลิเนี่ยมันจะมีกลิ่นอโรมาซึ่งเขาบอกว่าทำไมเอามะลิไปไหว้พระเพราะว่ามะลิทำให้ร่างกายหรือว่าอารมณ์ของเรามีความสงบ เยือกเย็นมากยิ่งขึ้นก็เอาไปบูชาพระพระท่านอยู่ในวัดท่านก็จะได้สงบเยือกเย็นเอาไว้ใครดมหรือว่าเอาไปให้ใครคนนั้นก็จะมีความสดชื่นมากขึ้นเพราะฉะนั้นดื่มช่วงอากาศร้อนๆบ่ายๆก็เหมาะมากสำหรับชาอูหลงมะลิแบบนี้เป็นต้นหน่อยลองดื่มสัก หอมหอมมากชอบ ดิฉันคนหนึ่งเป็นคนชอบมะลินะคะอ่ะมาถึงเรื่องของจานหลักของเราเกี่ยวกับปอเปี๊ยะเห็ดเข็มทอง จริงๆเห็ดก็มีมากมายหลายชนิดนะคะแต่กรณีของเห็ดเข็มทองเองเนี่ยเป็นเห็ดที่ขึ้นอยู่ตามแพจะเห็นเป็นดอกๆแล้วก็เป็นเส้นๆยาวๆเหนียวๆหน่อยนะคะเหนียวๆนุ่มๆหน่อยลักษณะของเห็ดเข็มทองเองเนี่ย มีคุณค่าทางอาหารหลายอย่างด้วยกันเขาจะเหมาะกับการดูแลสุขภาพในช่องท้องของเราอย่างเช่นเรื่องของกรณีคนเป็นโรคตับเนี่ยจะป้องกันนะคะดูแลตับของเราให้แข็งแรงเรื่องของคนที่เป็นโรคกระเพาะเนี่ยทานเห็ดเข็มทองช่วยได้เป็นอย่างดีหรือแม้แต่เรื่องของการป้องกัน มะเร็งนะคะในเยื่อบุช่องท้องก็จะช่วยได้จะเอาไปย่างก็ได้เอาไปทำให้สุกนะคะหรือว่าจะเอาไปลวกหรือว่าจะเอาไปผัด จะทำแบบต้มสุกี้ให้มันนิ่มๆอย่างนี้ก็ได้ก็จะยังคงมีคุณค่าอยู่ความร้อนไม่ทำลายคุณค่าทางอาหารของเห็ดเข็มทองชนิดนี้แต่สำหรับวันนี้เขาบอกว่าปอเปี๊ยะสดเห็ดเข็มทองอันนี้นะคะจะมีในลักษณะอันนี้คือใช้แป้ง เหมือนแป้ง แหนมเนืองอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะคะห่อกับเห็ดเข็มทองซึ่งเอาไป ปิ้งกับไฟนิดๆอ่อนๆนะคะออกมาจะหน้าตาแบบนี้ หอมทานเปล่าๆก็อาจจะจืดหลักการก็คือใช้น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มซึ่งก็เป็นคล้ายๆกับน้ำจิ้มเวียดนามเนาะเป็นน้ำจิ้มรสชาติหวานๆใส่แครอทซึ่งมีเบต้าแคโรทีนอยู่นะคะแล้วก็โรยด้วยงาขาวลงไป อร่อยมาก มีความเหนียวเหนียวนุ่มๆของแป้ง และความเหนียวนุ่มของเห็ดเข็มทองซึ่งไปด้วยกันมาก ผสมกับน้ำจิ้มออกรสหวานเผ็ดนิดหน่อยนะคะ ชูรสมากเหมาะกันมาก เหมาะเป็นอาหารทานเล่นอาหารว่าง หรือถ้าเกิดว่าไม่อยากน้ำหนักเพิ่มก็อันนี้มีแป้งแล้วมีโปรตีนมีอะไรแล้ว จานเดียวก็อยู่เหมือนกันค่ะ เรียกว่าเมนูปอเปี๊ยะเห็ดเข็มทอง ของร้าน Salada อร่อยมากเลย ความเหนียวของเห็ดเข็มทองมันจะทำให้ มีความกรุบกรอบแล้วก็เหนียว แล้วก็ทำให้เคี้ยวยากขึ้นอันนี้ช่วยเจริญอาหาร หน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวฉันทานต่อก็แล้วกัน แต่ว่าวันนี้หมดเวลาสำหรับครัวอาเซียนแล้ว พรุ่งนี้เราจะกลับมาติดตาม อาหารอีกจานหนึ่งเราทานเต้าหู้กันไปเมื่อวาน ทานเห็ดกันมาวันนี้ พรุ่งนี้จะเอาเต้าหู้กับเห็ดมารวมกันกันแล้วกันนะคะ แต่จะเป็นเมนูอะไร อร่อยขนาดไหนมาติดตามจากร้าน Salada วันพรุ่งนี้ที่ตลาดบองมาเช่ วันนี้ครัวอาเซียนลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ชมชอบชิม สุดยอดอาหารกับครัวอาเซียน
เมื่อสองผู้ผลิตสื่อสร้างสรรค์คุณภาพโคจรมาพบกัน จากสองประสบการณ์ จากสองวงการผู้ผลิตสื่อกับหลากหลายเรื่องราวสารพันที่อยู่ในกระแสความสนใจ และคุณอาจยังไม่เคยรู้ พบกันวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ทางสถานีข่าวโทรทัศน์ TNN 24